สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เป็นภาคบ่าย <coughs> น้ำเริ่มใสนะ ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้ว ถ้าเราสังเกตจากคลิปที่แล้วนะช่วงนี้น้ำจะขาด ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้ว ลองดู คราวก่อนหน้านู้นก็ น้ำกำลังขึ้นนี้โดนไอ้สาก แต่ว่าไม่ได้ตัวนะ ก็มันขาดก่อน โอเค ลองครับ เดินมาหอบไปหน่อย เอ๊ะกำลังเปลี่ยนเหยื่ออยู่เห็นปลาลอยมาน่าจะเป็นปลาสากหรือปลากระพงไม่แน่ใจใหญ่พอสมควรนะ แต่มันว่ายไปทางนี้แล้วไม่รู้จะเจอตัวมันหรือเปล่านะ จะคลายเวฟกันนิดนึงเตรียมพร้อมอาจจะโดนได้ โดนโอ้โหโดนได้เก๋าใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็เอาเรื่องเหมือนกัน เห็นกระพงแต่ไปโดนไอ้เก๋าเฉย ใหญ่พอสมควรนะ เห็นปลากระพงลอยอยู่ตรงหินพอดีเลย ตีไปหลายทีเงี้ยเนี่ยเวลากัดดันกลายเป็นปลาเก๋า ปลากระพงไซส์ประมาณ 2-3 โลได้ สุด กัดไม่แน่น กัดหินน้ำตื้น กลับไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ